สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ตำหนัก ร่างปู่ดำแสนศิริจันทรานาคราชมาติดตามต่อครับพี่น้องครับ ถ้าจังไดก็ฝากกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวเลขที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเมืองก็คือเป็นแนวทาง ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เด้อพี่น้องครับผม เรียนเชิญทุกท่านครับ เอาผู้ใดอยากร่วมส่วนนี้ก็ติดต่อ
ค่ะ ไข้ไข้แน่แต่ว่า
ตามเบอร์
เพิ่นเอาไปน้ำเบิดเนาะค่ะ
ครับผม
ล่างก็เลยบ่เป็นหยังค่ะ
ครับผมแม่นครับเยี่ยม
ถ้าแม่นกินตะล่างนี่ไปตะสองเป๊กแรกนะคะ เราเขา ไปตะสองเป๊กแรกคุณเด้
แม่น
ค่ะเพราะว่าปู่สายนาคเนาะค่ะ
ครับ
ท่านก็สิมักสันน้ำบักพร้าวเนาะค่ะสัน
ครับ
น้ำจันเฮาจังซี่ล่ะเนาะค่ะ
แล้วก็พวกหมากผู้บุหรี่หรือว่ายาสูบนี่พ่อปู่เลาเอาบ่
อันจริงๆเพิ่นก็มักเนาะค่ะที่นี่ล่างนี่ขอเพิ่นเนาะค่ะขอว่าบ่เคี้ยวหมากได้บ่บ่สูบยาได้บ่เนาะค่ะเพราะว่าล่างเองก็มักสวยมักงามเนาะค่ะ
มีบ่ ครับ ครับ เออครับ
คันสิมายำหมากสูบยานี่มันก็บ่คือแหมค่ะ
บาดนี้ปู่ยอมบ่คันเฮาว่าจั่งซั้นปู่บ่ยอมแม่นบ่ต้องให้เฮ็ดแม่นบ่
ยอมอยู่ค่ะแต่บ่ยอมอย่างเดียวคือน้ำจันค่ะ
ยอมอยู่ ครับ น้ำจันทน์น้ำจันทน์
จ้าน้ำจันนี่คือบ่ยอมเนาะค่ะ
ครับ หมดปั๊บต้องรินเลย
ค่ะเบิดแล้วก็ต้องลิ้นเบิดแล้วก็ต้องลิ้นเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าคุณอยากได้ชัดเจนคุณก็ต้องลิ้นถ้าคุณบ่ลิ้นก็บ่ต้องเอา
เออครับ ปู่บ่ชอบ
จ้าบ่ให้เลย
เออ บ่เออครับผม
บ่เห็นหุงเพิ่นว่า
สามเป็กนี่เห็นหูเลย
เออครับ
เห็นสามตัวเห็นสองตัว
คันเบิดได้จักขวดด้วยนึงก็เริ่มเห็นหุงอะละมาแล้วหนึ่งตัวเพิ่นว่าค่ะ
อืม ผสมบ่ บ่ต้องผสมเพียวๆเลยบ่
เพี้ยวค่ะ
อ๋อครับ
โบราณโบราณ
เพี้ยว
ครับโอ้เยี่ยม
แบบโบราณโบราณกินน้ำหมักโยมกับบักขามไปยังเสียนะ
ครับ
ขามเปียก
ปูก็ดีดีค่ะแนวถวายก็หาง่ายง่ายตำบักโยมจังสิเนาะค่ะ
ครับ แม่น ครับ
บักขามเปียกจังสิง่ายค่ะ
ครับ
แนวถวายนั่นง่าย
อืมครับ
บ่ได้อีหยังแต่ว่าที่เฮาแต่งขันเก้าขันแปดขันห้าผลไม้เก้าอย่างสองชุดนี่เนาะค่ะเป็นหยังคือได้จัดเนาะค่ะแล้วก็ต้องพิธีรีตองจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ แม่นความ
เราว่าเราไปขอองค์นาคแม่นบ่ค่ะนาคทั้งเก่าเนาะค่ะเฮาก็ต้องแต่งให้ดีสวยงามเฮาจังสิได้โตดีมาบ่แม่นว่าเฮาไปนั่งปั๊บสั่นบึบๆได้เลขมาจังสีบ่แม่นเด้ค่ะ
แม่น ครับ บ่แม่นครับ
ค่ะบ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะค่ะแล้วเลขเฮานี่ถ้าทรงแล้วถ้าได้มาปึ๊บตัวนี้ก็จะบ่มีเปลี่ยนก็จะยุ่งสั้นเลยค่ะ จะบ่เปลี่ยนแปลงจะบ่ไอ้นี่ถ้ามีปัญหา 1แต้มหรือลด1แต้มเท่านั้นเนาะค่ะของปู่ดำเนาะค่ะเราจะบ่ได้ว่า มือนี้39มืออื่นไอ้25อีหยังสิก็บ่แม่นเนาะค่ะ ก็คือ39ข่อยก็จะอยู่39แต่สิมาบอกว่า ตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้ มันบ่ออกเด้ อย่าซื้อเนาะค่ะคืองวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ แอดได้ฝันเนาะค่ะได้ฝันเพิ่นให้มาแรกๆเนี่ยคือ29แม่นบ่คะอยู่ ในตู้มันก็จะมี29เนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
มันจะมี129เนาะค่ะแอดจะเขียนไปจังซี่129เนาะค่ะแล้วก็เป็น127เพิ่นบอกว่าจังไดรู้บ่คะ12 129กับ073อย่าไปซื้อเด้อรัฐบาลไทยมันบ่ออกเนาะค่ะ
ครับ
แอดก็ได้มาแต่ เริ่มเลขออกเนาะค่ะ บ่ต้องไปซื้อรัฐบาลไส้เอาไปซื้อรัฐบาลลาว
ครับ
29นี่ได้2งวดติดเลยเด้อค่ะได้สองมือ ได้2อาทิตย์ติดกันนี่ค่ะ
ครับ
อาทิตย์ จันทร์วังหันน่ะจำบ่ผิดก็92นี่ค่ะ ก็ได้92เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เขาบวกตัวนี้ไปนำ มันบ่ออกรัฐบาลไทยมันสิออกลาวเพิ่นว่า ค่ะมันก็ออก92แล้วก็87เลยไหมคะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือเพิ่นมาบอกในความฝันเนาะค่ะ
ครับ
และแอดก็จับได้นาคเนาะค่ะได้นาคนาคก็00ว่าซั่น00มาอัน ตูก็คล้องนี่ฮักเพราะว่าเป็นเกล็ดเป็นเพชรนะไหมคะฮัก
ครับ
0ว่าซั่น00แห้งก็เลยให้ท่านเจ้าไป007เนาะค่ะเลขก็ออก00ไหมค่ะ
ครับ
ค่ะก็เพิ่นก็สิมาบอกจังซี่ค่ะบ่ส่งเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้แอดก็ได้บอกไปแล้วล่ะเนาะค่ะหวยลาวเฮาก็จะมี add ไลน์จังซี่ล่ะค่ะ
ครับ
เฮาจะมีกลุ่มเนาะค่ะเขา ID ไลน์เนาะค่ะ
ครับ
จะมีกลุ่มเนาะค่ะจะมีกลุ่มของแม่ครูอยู่แล้วเนาะค่ะลูกสาวกับลูกชายเป็นผู้เฮ็ด
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะก็เข้ามาในนี้ได้ค่ะ
เยี่ยมครับ
ค่ะลูกสาวเพิ่นสิดึงเขาให้เด้อค่ะอยาก
ครับ
สนใจเนาะค่ะ
ครับ
มีห้าน้อยมีลาวมีโคเบิร์ดรัฐบาลเขาใส่ให้เบิดค่ะสองเอี่ยน้องเนาะค่ะ
ตอนนี้ทางช่องบุญผลา ก็สนใจอยู่ที่ว่าบางท่านอาจจะบ่ได้เข้ากลุ่ม
ค่ะ
หรือว่าอาจจะ มีโอกาสได้นำเสนอเลขตัวนี้
ค่ะ
บุญผลากสิทักมาทางขอตัวเลข
ค่ะ
ไปนำเสนอให้
ค่ะ
แม่ครูสิพ่อสะดวกให้บ่เนาะ
กะสิ
เพราะว่า
เอา แต่หวยอันเอาแต่เลขลาวเนาะค่ะ
มือหวยลาว เพราะผมคิดว่าต้องมีผู้มาคอมเมนต์ว่าสนใจเพราะว่าเฮาได้นำออกสื่อไปแล้วนี่ผู้ที่มักหวยลาวนี่คือบ่ต้องฝันอยากได้ตั้งแต่นำแม่ครูไปนี่
จ้า จ้า จ้า
ก็สิสะดวกเนาะเพราะว่า
อันเลขลาวนี่มันบ่แม่นเลขสูตรเนาะค่ะ
ครับ
บ่แม่นเลขสูตรที่ เฮามานั่งขีดนั่งเขียนแล้วว่า งวดนั้นมันออกจังซี่แล้วมันสิออกมาลักษณะนี้บ่แม่นเนาะค่ะเฮาขอจากปู่
ครับอัน ครับ
ค่ะก็ เฮาก็บ่ฮู้ว่าปู่สิให้คือบ่ให้อีกสิแหมค่ะหวยลาวเนาะค่ะ
ครับ
มันก็เลยมีแบบว่าจันทร์ได้พุธบ่ได้จังซี่ศุกร์ได้จังซี่แหมค่ะก็เลย
ครับ
บ่รู้ว่าจังใดค่ะ
ส่วนตัวเลขถ้าแม่ครูนำเสนอให้ผมลงทางช่องไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กับทางสายบุญหรือว่าทางแฟนคลับก็ติดต่อทาง
ค่ะ
ID LINE มาเลยครับผมแล้วก็โทรตรงนะครับผมเนาะก็เพื่อเป็นง่ายง่ายต่อแอปคือกัน
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ จ้าค่ะ
เพราะว่า คือคนหลายคนเนาะ
จ้า
ผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ตรงมาทางนี้โลด
ค่ะ
ครับหรือว่า
ก็โทรมาโหลดค่ะโทรมาอัน add ไลน์เพิ่นโหลดโทรมามันเป็นเบอร์โทรพร้อมแล้วก็เป็นอัน
ครับ ครับ
ID ไลน์พร้อมเนาะค่ะเขาสิบอกอันสองใหญ่น้องเขาเนาะค่ะเขาสิบอกดอกเพิ่นก็ว่าอันโอ้ยคือบ่อยากให้บอกอัน
ครับ ครับผม
ไปอัน ใน YouTube จังซี่เนาะค่ะเพิ่นว่าสิบ่มีผู้ใดเขากลุ่มลาแม้เพิ่นว่าจังซี่เห็นไหมค่ะ
ครับผมหนึ่ง ครับ หนึ่งกฎชุมชนของ YouTube เพิ่นบ่อยากให้ลงเลขบัญชีธนาคาร
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นลงบ่ได้อันนี้คือมันผิดกฎครับผมกฎชุมชนเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็อยากให้ตรงทั้งพี่โลดทั้ง ID LINE โลดครับ
ค่ะ
ครับหรือโทรศัพท์เบอร์โทรก็พอได้อยู่
จ้าโทรได้อยู่ค่ะ
เบอร์โทรเพิ่นก็ย้อนให้อยู่ทาง YouTube ก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดี ครับมื้ออื่นก็ หมายกำหนดการก็คือจะเดินทางไปกาฬสินธุ์เนาะวันเสาร์ครับวันอาทิตย์กลับมากัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้อีกวันอาทิตย์ได้ 4โต
ค่ะก็ได้อยู่ ได้สี่ตัวค่ะ
ครับ
ได้สี่ตัวอันก็ฝาก FC เนาะค่ะให้ติดตามค่ะ
ครับ มื้อนี้ได้
ค่ะอันใด
ครับ
ที่ว่า
ได้ต้องงวดพี่น้อง
อันใดที่ว่าเขียนใส่มือน่ะนะ
นี่ครับพี่น้อง ครับ
จัดหนักจัดเต็มโลดเด้อคันเพิ่นเขียนใส่มือเพราะว่า
ครับ แม่น
รู้สึกว่าหลายงวดแล้วแม่ค่ะ
ครับ
หลายงวดคันเขียนใส่ฝ่ามือหรือเขียนใส่จังซี่เนาะค่ะ
ตอนน่ะปูลงนี่คือมาเขียนใส่มือให้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะก็เขียน้ใส่มือให้เนาะค่ะบางครั้งเพิ่นก็
โอ
เนี่ยเพิ่นเป็นเทพเนาะค่ะเพิ่นก็จะว่าอะไรยังไม่ได้เขียนเลยเนาะค่ะนี่ยังบ่ได้เขียนเลย
ครับ ครับ ครับ
เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยค่ะนี่จังซี่ล่ะเพิ่นมาเห็นตัวเลขแล้วนะคะก็สิขึ้นเลยเนาะค่ะ
ครับขึ้นเลยครับ ครับ
ที่เพิ่นเขียนให้ตอนนี้
อ๋อที่ว่าเขียนใส่มือนี่สิขึ้นเป็นตัวเลขเลยมันลอยขึ้นมาเลยผู้อ๋อครับ
แม่นค่ะ คือเพิ่นว่าไหนเอามือมาเพิ่นว่า มาขอทำไมอยู่ตรงนี้ก็มีเพิ่นว่านี่ นี่ค่ะ
อืมครับ
ก็บ่อยากไอ้นั่นเนาะค่ะ
ครับ
แต่ก็ถามผู้ที่เพิ่น
ครับ
ถ่ายทำมาแล้วเนาะค่ะ หรือว่าผู้ที่ถือเขียนเนาะค่ะ
อันนี้คือความจริงเนาะ
ค่ะ คือความจริง
คือความจริงเฮาเว้าความจริง
จ้ะเพิ่นนะท่านได้เขียนเพิ่นก็บอกว่าก็นี่ไงทำไมไม่ดูเอาเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ
ทำไมไม่ดูเอามันก็ขึ้นสวยอยู่
สิ่งที่เกิดขึ้นเฮาเว้าความจริงบ่ผิดดอกคือมันเป็นจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ มันเป็นจังซี่อีหลีค่ะ
ส่วน ส่วนจะแม่นบ่แม่นน่ะก็อีกอย่างหนึ่งครับผม
ค่ะ กะ
คือคนที่ชอบคนที่ชอบครับผม
แม่นค่ะ อันอีหยังก็สู่ที่เพิ่นอัดคลิปไว้บ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
คือจังกล้องวงจรปิดนี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับแม่นความ
ก็ออกที่สาธารณะไปแล้วมันก็เป็น357อีหลีค่ะ
ครับ ครับแม่นแม่นความแม่นคัก
ค่ะค่ะก็จะ ค่ะ มันก็แม่นคักเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ามันก็อยู่แล้วมันสวย
ครับผม ครับ
มีเด็กน้อยมานำมึงเพิ่นเขาให้แล้วมึงคือบ่เอามาขอกับปู่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ
ก็ เพิ่นก็ให้มึงเอาก็แม่นเนาะอันนี้3อันนี้5อันนี้7จังซี่นะคะ
ครับ
แต่ตัว7น่ะเพิ่นยังอยากลากๆอยู่ค่ะ เพิ่นว่า2กับ3นี่ ระหว่าง73กับ72นี่
ครับ
มีตัวหนึ่งมันจะไม่มาก็หมายถึงว่า2เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขียน2นี่มันอยากเป็นยักษ์นั่นไหมค่ะเขียน 2อยากเป็นยักษ์เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ใส่มือเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่าให้จำไว้นะลูก ถ้า2ไม่มาจะเป็น3ทันทีเนาะค่ะ
ครับ
2มันก็เลยไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่เนาะค่ะนี่
ครับ
2มันเลยไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะ
ครับ
ไอตัวเกตนี่เพิ่นว่าให้ยึดไว้อยู่ที่หลัก10เนาะค่ะอยู่หลัก10เนาะค่ะ
ครับ
พวกแอดเองก็เลยซื้อ7 2เนาะค่ะแล้วก็71แล้วก็73เนาะค่ะ
ครับผม
ถ้าบ่มีปัญหารับรองงวดที่แล้วก็ได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็สิประมาณนี้เลขเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
แต่ให้ FC จำไว้เด้อค่ะจำลัทธิเล่าไว้ว่า ถ้ามีปัญหาของปู่ดำเพิ่นสิบอกเลยนี่จังสิ
ครับ
ในนี่หมายถึงว่าจับคู่แล้วนี่อยู่ในนี่ก็ตัดออกมาแค่71 72 73นี่มีปัญหาแล้วเนาะค่ะ
ครับ
จะบวกนี่ค่ะเพิ่นจะบวกไว้เนาะค่ะ
ครับ
แต่เฮาตีความหมายอ่ะการบวกของเพิ่นน่ะให้ออกจังซี่นะ
ครับ
บางเที่ยเฮาคิดว่ามันคือเก่ามันก็บ่คือเก่าจังซี่เห็นไหมค่ะ มันก็บ่คือเก่าอันนี้คือบวกแท้เลยนี่เป็น3เนาะค่ะ
ครับ
แต่มาเพิ่มมาได้ให้นี่
ครับ
อันนี้มาเพิ่มเป็น8เนาะค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับ อืมครับ
แต่เลขวิ่งเนี่ยซื้อเลยค่ะซื้อเลย เพราะว่า
ครับ
ถ้ามา3ตัว4 2ตัวมาแน่นอนค่ะ
ครับ
นี่2กับมา3กับมานี่เสร็จ
ครับผม
บ่ขาดทุนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือมั่นใจได้เนาะ
ค่ะมั่นใจได้ค่ะเฮาก็จังมาเมืองเนาะค่ะว่า
ครับ ครับ
เลขของปู่ดำที่เพิ่นตัด2งวดนี้เนาะค่ะตัด2ออกจวดปวดนี่
ครับ
สิมาบอเนาะค่ะ
ครับ
มาเมืองเนาะค่ะ
ครับขีดเส้นใต้ตัดออกแล้วสอง
ตัดออกแล้วว่า 3ตัวนี้2ตัวใดสิมาเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็มาเมืองเนาะค่ะ ก็สิบ่ไปไสอีกล่ะค่ะ3นี่ก็ยังสิอยู่อยู่เนาะค่ะเพราะว่า3นี่เป็นงวดที่3แล้วเด้ค่ะที่อยู่
ครับ ครับ
ที่รู้สึกว่าเพิ่นเขียนเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิอยู่นี่งวดที่3แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยเอาซี่โตเพื่อประกอบแล้วก็ปูก็จะวงกลมให้
ค่ะค่อยเอา ค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนั้นล่ะค่ะ
ผู้เป็นแฟนครับ แม่ครู่ก็สิรู้เนาะคือเห็นซ้ำนี่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าติดตามมาตลอดแล้วก็
ค่ะ จ้ะ อันถือแต่4 เดือนหลังมานี่ถือทุกวันแล้วแม่ครู่ไก่สิบ่มีเสียงเว้าละ
สายเข้าหลาย
จ้าสายกับเขาหลายเมื่อคืนนอนเที่ยงคืนตื่นตี 2มารับโทรศัพท์ค่ะ
ครับ รับโทรศัพท์
จนเท่าอยู่นี่ล่ะค่ะ
บ่นอนก็ได้ตัวที
<laughs> โทรมาหลายบ่นอนก็ได้
บ่นอนก็ได้ตัวทีรับโทรศัพท์ตั้งท่าใส่เลยมาบานนี่ติ
มาส่ง ค่ะมาบัดนี้ห่มผ้าค่ะหนาวค่ะ <laughs> หนาวหนาวห่มผ้ารับโทรศัพท์ตะลิตูนแม่ครู่เถอะเด้ค่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้บุญผลา
ค่ะ
พาโชคก็ขอขอบคุณแม่ครูและก็ล่าง
ค่ะค่ะ
พ่อปูเนาะ
ค่ะ
ครับหลายๆครับผมครับ
ค่ะค่ะ
มื้ออื่นก็ให้เดินทางปลอดภัย
ค่ะสาธุค่ะ
ครับผมครับครับตลอด
ค่ะสวัสดี
ท้ายนี้ก็สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ค่ะ
ครับผม พี่น้องครับ บุญผลาขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามรับชมน้ำกันครับผม คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่สวัสดีครับ